วันที่ สองกุมภาพันธ์ ปีสองห้าหกสี่นะ
เอ้
ครบสิบเดือนแล้วหน้าตาดีใจมากเลย
ตบมือลูกตบมือเย่ตบมือตบมือ
หันมาเข้ากล้องทุกคนหันเข้ากล้องหน่อย เย้ Happy birthday ครับ
ดึงเสื้อฟ้าละ ดึงเสื้อฟ้าละ
โอเคละอ่ะป้าจัดการให้ลูกผมมาจัดการให้ ไมกี้
นี่
อันนี้ไมกี้คิดเอง ว่าจะเล่นแบบนี้ นี่สนุก
กำลังก่อปราสาททรายอยู่
ไมกี้เล่นตะกุยเหมือนทราย
กำลังหาสมบัติอยู่
หนูกำลังคุยหาซากดึกดำบรรพ์ อาจจะอยู่ใต้นี่ก็ได้
หาสมบัติ อะไรอยู่อะไรอยู่ในนี้ ดูสิคะ มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า มีอะไรไหมคะ มีอะไรอยู่ในกองนี้ไหมคะ
กำลังวิเคราะห์อยู่นะว่ามี
อ่า
เศษซากอะไรหรือเปล่าเฮ้ยอยากได้ชิ้นนั้นด้วยนี่นะ ชิ้นนั้นน่าสนใจมากใช่ไหมลูก เอาชิ้นเดียวกัน
อ่า
เห็นไหมมีกี่ร้อยชิ้นก็เอาชิ้นเดียวกัน
อ่าเบื่อแล้วไปละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับมา กลับมาละ
ยังไม่
ยังไม่ทันไปเลย
มาเล่นต่อ
เต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัว พุดพุดโผล่มันพุดโผล่ ทำหัวยังไงเต่าพุดพุดโผล่ ไหนไหนพี่ดาก็ทำด้วยเต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวไงพุดพุดโผล่โผล่พุดพุด พี่ดาก็ทำว่า ทำหัวพุดพุดโผล่ เอง โอ้ปีนจากพื้นขึ้นมาบนเก้าอี้ตัวนี้ แล้วก็ปีนจากเก้าอี้ตัวนี้
ดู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 ด้วยอะพี่
ไปที่โซฟา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูไปอยู่
นี่หนูไม่ได้ทำลายหนูหยิบทีละตัว อืม
โอ้ เหงื่อเยอะมากเลยอ่ะ
มิกกี้ ลิงชิงขวด ไม่ใช่ลิงชิงบอลลิงชิงขวด เห็นใครเห็นมิกกี้ฮะ ในกล้อง ชอบเล่นไล่จับ สนุกดี คนหนึ่งก็อยากเล่นด้วยแต่แบบไม่ยอมคาน
ไปเลยไป ไป มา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  See you later. เย้ถึงแล้วถึงแล้วอ้าวกลับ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  นี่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  มาเร็วมาเร็วเร็วขวดเร็ว
มีใครอยากได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เล่นไล่จับสนุก ชอบ
มาแล้ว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 
นี่นี่อยู่ๆมาเอาเฉยเลย <laughs> เข้ามือ
เก่งมากเลย
มิกกี้เก่งมาก มิกกี้ชอบเล่นวิ่งไล่จับ
อ่านี่สี่ห้ารอบแล้วนะ
อืม
เอาอีกรอบไหมลูกเอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหมอ่ะกิ้งกิ้งอ่ะให้หนูเป็นคนกิ้งอ่ะกิ้งกิ้งอ่ะ
ให้ให้กิ้งเองก็ได้อืม
เดี๋ยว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  ให้เขากิ้งเอง
ปกติก็กิ้งกิ้งเองเล่นเอง
อ่ะเห็นไหม อ่ะกิ้งเองละ
กิ้งเองจับเอง
กิ้ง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 มากิ้งมาเร็ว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 
เล่นกิ้งเองจับเอง
เร็วเร็วเร็ว
entertain ตัวเองเก่ง ไม่ต้องให้ใครมาเล่นด้วยนะ
เร็ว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  สอนแป๊บเดียว อ่ะกิ้งมากิ้งมา อ่ะกิ้งไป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 ละ
<laughs> กิ้งเองจับเอง เอาเอาเลย อย่าอย่าเข้าตู้นะ
ฮะ อ่ะกิ้งไปกิ้งไปนะกิ้งไปนะอ่ะไปอ่ะเออ อ่ะกิ้งเองกิ้งเอง อ้าวเปลี่ยนละ
อันนี้น่าสนใจค่ะ
ไปจะเคาะ
เขาเดิน
มาจะเคาะไป ไปลูกไปไปไหม
นี่เดินหาปลาไหมลูกเดินหาปลาไหม
มานี่แล้วไม่เคลียร์
เดินไปหาปลาไหม เดินไปหาปลา ใต้ตู้ด้วย
อ่าเดินวนอีกรอบ
เดินวนเดินวนเดินวนข้างหลัง
เดินดีๆเดินดีๆตรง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 
เดิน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 
ห้าไป หกเจ็ดแปดเก้า โอ้
ว้ายเก่งจังเลยยืนอยู่ได้
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
ไมกี้จุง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 
เออเอามาเริ่มใหม่ นิดหน่อยนิดหน่อยเอาเริ่ม ไปไปได้ไปเลยไปเร็วเร็วเร็วด่วนด่วนเลย โอ้ ยังไงเพื่อนหนูมา
ยีราฟ สวัสดีไมกี้ ปอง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  อะไรจับยีราฟเหรอ ทำอะไรหรอ น่ากินเหรอไป
เก่ง
ตบมือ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 
เก่งเก่งเก่ง
ไมกี้
เก่ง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 
ไมกี้
ไมกี้เก่งเก่ง
เออ ชวนตบมือต้องตบมือสิลูกอากงอากงชวนแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
ไมกี้
ไมกี้เก่ง
ไมกี้ตบมือสิลูกตบมือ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 เออตบมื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 อ
ตบมือตบมือ
นี่ตบละ
เก่งเลยไมกี้เก่งไมกี้เก่ง
เออตบมือละ
เก่งมากเลย
ทุกคนตบมือตบมือตบมือกับอากง ตบมือกับอากงตบมือกับอากงตบมือตบมือ
แล้วพี่ปอจะหันไปทางไหนก่อน
ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือตบมือตบมือ